ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบังสายตา ให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน
ลมเจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา ลมเจ้าขา พัดพาเธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด พาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอ ได้เจออีกครั้ง ลมเจ้าเอ๋ย
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมา เป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม ชอบตัวเองเวลาที่
เธออยากรู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไรลองมองบนฟ้าแสนไกล รักเธอได้มากกว่านั้น ถ้าหากยังไม่รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไรคิดถึงทุกลมหายใจ และมีแค่เธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยน
ไม่ได้คิดถึงทุกครั้งที่หลับตา แต่คิดถึงทุกเวลาที่หายใจ คนคนเดิมถึงวันนี้ยังห่วงใย เข้าใจไหมว่าฉันรักเธอเสมอ ถึงแม้จะจบวันของเรา
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน ฉันชอบเวลาที่เรามีกัน ชอบที่ฉันนั้นได้รักเธอ
บางความสุขอะนะ มันเกิดขึ้นจากการที่เรารักตัวเองเว้ย แล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในจุดๆที่เรามีความสุขจริงๆอะไม่ใช่ความสุขที่ดูพยายามมีความสุข
เมื่อมองไฟสีเขียวแดงแค่เสี้ยวนาทีในเวลาเพียงเท่านั้น เมื่อมีแสงแสงที่เรืองส่องจากไฟที่ตรงนั้นเหมือนจะลืมทุกเรื่องราวไม่รู้เวลา
ทำงานอะไร ทำไมดูมีเวลาไปเที่ยวเยอะจัง เราก็อยากจะบอกว่าเราอะมีเวลาเท่าทุกคนแหละ ก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ เวลาไปเที่ยวก็คงมีแต่เสาร์อาทิตย์และวันหยุด เราก็ใช้เวลาพวกนี้แหละเดินทาง ส่วนเงินน่ะเหรอ ไม่ต้องพูดถึง มีเท่าไหนก็เที่ยวเท่านั้น ถ้ารอให้รวย รอให้มีเวลา เราว่าคงไม่ได้เที่ยวแน่เลย ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยอยู่นะ แต่มันแม่งโคตรมีความสุขเลย นี่แหละ เวลาที่เราได้ทำอะไรที่เรารัก หรือเราชอบ